ไม่อยู่ที่นี่ประจำหรอถ้ามันมีอะไรเด็ดๆดีๆก็น่าจะอยู่ยาวครับเราเห็นอะไรเด็ดๆดีๆยังค่ะเห็นแล้วครับอะไรเหรอคะคุณไงครับเธอไปเดียวพี่มาลีครับมีคนบอกพี่ว่าเท่าหัวงูอะครับทิติวูดอูโหูยบักแตงโม อ,อวันเด็กอะยังมีเด็กอยากได้ของคิดมาจังคุณครับคุณครับวันวันนี้วันเด็กอะครับค่ะอยากเป็นเด็กได้ไหมครับมีมีหวันใจยังอะหวันใจหรอ ใช่ครับใช่ใชยิ้ม,มยิ้มมีมียังครับยังไม่มีค่ะเออแล้วไอชื่ออะไรอะครับแล้วชื่ออะไรอ่ะครับเอาเพี่อยากซุกซิปดิพี่ตัดแล้วแล้วชื่ออะไรอะครับอเออไม่ต้องตอบหรอก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างงาั้นหนูไม่ใช่โทษครับโทษครับโทษค่ะข,ขอโทษครับแล้วพี่ชื่ออะไรคะ <c oughs> ชื่อชื่อตอ่อถามชื่อต้อดอใช่ครับใช่ชื่อตอ่อนขอดูหน้านหน่อยได้ไหมอ่ะนั่นตาพี่คล้าย,ายนกฮูกอะ่ะจ้องอยู่นะ่นะนะ่นะน่ะจ้องเลย อ,อขอดูหน้าเหมือนกันนะดูหน้าใช่ไหมไช่มันก็ต้องดูหน้านั่นแหละอ,อแล้วก็ดูหน้าแล้วก็ดูดูตรงแก้มมันติดอะไรอ่ะโอ้โหเ,เป็นโบค่ะเป็นโบไม่ติดใจบ้างหรอครับขอติดใจด้วยได้ไหม เอาหนูสรุปมีมีแฟนยังเนี่ยยังค่ะอยากจะลงลงถามหาวันเด็กไปเท่าหวงูเนี่ยครับลงลงพ่อมึงอะแล้วยี่เท่าไหร่คะเนี่ยนี่นี่ครับนี่เนี่ยตอบก่อนครับแป๊นนึงเนี่ยครับเนี่อะไรอะย่สิบสองเนี่ยครับเนี่ยทั้งสองเลยเหรอครับเนี่ยความหมายนะครับไม่เข้าใจอ่ะรู้มือครับ รู้มือไหมครับรู้มือร้อยไหมครับไม่เข้าใจอ่ะนไอ้แฟงโทรหายโอไกซีดิมันมายังเดี๋ยวพี่ไม่นะครับขอกินข้าวก่อนได้ครับได้ได้ครับเอ็งไงไอโอไกซีมายังน้องมาแล้วครับพี่โอเคไอโอไกซีบอกกำลังมาใครนะ ไอโอไก่ซีพีต่ตอมใครนะพี่ไอโอไก่ซีกินไหมคะกินได้ไหมว้าวอยากกินแบบนับโต๊ะมัมม่มๆอะครับมัม่มๆกุดบอยอ่ะไปแลกเงินไหมไปก่อนเลยก็ได้น้องเดี๋ยวพี่ตามไปอเ,อเ,เออนี่มาน,นี่ได้ไหมครับไปไหนคะนี่น,น,นี่ครับมานี่ครับ เสียงน่ารักด้วยมา,มาคุยตรงนี้ครับมาตรงนี้มาเล่นนานหรือ,อยังครับเอ,อ่อเพิ่งเข้ามาเมื่อวานค่ะโอ,อ,อด้ดีดีมาเล่นนานยังครับนอนหนูเพิ่งเข้ามาเมื่อวานค่ะไม่ใช่หมายถึงเล่นที่เนี่ยก็ใช่ค่ะหนูเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน ใช่หรอเขาแบบมีแจกน,นุนนนมนียนโหใช่ใช่ครับ<า>แล้วถามได้ไหมมาจากที่ไหนหรอเออเพิ่งกลับมาเล่นนะคะอืมแล้วเออือกลับมาเล่นแล้วแบบไม่มีไม่มีแฟนจริงๆหรอครับขอขอย,ย่าย้ำนะกละัวแบบไปกระตุกหนวดเสืออะไรอย่างนี้ไงว่ามีแล้วอะไรเงี้ย แล้วบอกอไม่มีอย่างเงี้ย<อ>พราะเวลาพี่เล่นคุยกับสาวเอ้ยพอเวลาผมถามผู้สาวอะผมแบบเอาใจลงไปเล่นด้วยไงอ๋อแต่เอาใจเล่นเร็วค่ะเลยหรอมันก็อยากเล่นนะครับอยากเล่นทั้งทั้งคุณทั้งเอ้ยไม่ใช่ครับอยากเล่นทั้งทั้งในตัวเกมแล้วแล้วก็นั่นนะครับหมายถึงข้างนอกเนี่ยหรอใช่ครับใช่ครับ เต้นอ่า uh, เต้นอย่างเงี้ยครับแบบแบบเฮ้ยอะอย่างเงี้ยครับแบบเนี้ยนี่ครับนี่แบบอ,นนอืบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อเต้นด้วยได้ไหมได,ได้ครับได้ครับดวแล้วไม่มีทั้งสองเลยเหรอครับหมายถึงแฟนนะครับ อ๋อใช่ค่ะอุ้ยอุ้ยขอโทษนะครับที่ถามใหผมนีผม,ผมลุยอย่าถามยาวได้เลยไหมครับชื่ออะไรนะครับอ๋อชื่อไอรีนผมชื่อชื่อตอนนะครับ๋อคุณตอโอเค,ค่ะนี่ครับเดีพามากินข,ข้าวที่นี่ครับ ตรงนี้มันเป็นที่กดอาหารนะคุณมีอาหารไหมผมมีให้มีกาแฟให้ด้วยออยังเรียนอยู่เหรอครับใช่ค่ะผมผมยิบผมยิบสามสาธุถ้าไอ้แก่คนไหนหไม,มันม,มีเมียอยู่แล้วแ,บบและหาล่อซี่เด็กขอให้มันควยไม่แข่งดีนะไม่ใช่กูฮงไม่มี อะไรนะครับเสียงคุณหายอะ่ะ <c oughs> เ,เรียนอยู่หรือเปล่าคะหรือว่าจบแล้วอ๋อจบจบ,จบแล้วครับจบแล้วครับแล้วคุณล่ะครับยังเรียนอยู่เนาะเออเรียนอยู่ั่นแหละก็เพิ่งขอโทษทีครับ <c oughs> ไหนอันนี้ต้องทำอะไร<ม>อ่ะโอเคน,นะครับ เขินอะไรอันน,น,นี้อันนี้ทํามาม่าครับถ้าเราไปซื้อมาม่าร้านค้าแล้วเรามากดทําตรงนี้ครับเนี่ยกดอีเพื่อเติมน้าร้อนเนี่ยครับแต่เมื่อกี้คุณตอดให้อะไรเนือ้ออะไรสัก่มีมีส่องไหมครับ่องให้เนื้อย่างเหรอกดนอมาหรอใช่ใช่ครับไม่ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ใช่ครับคือเออถ้าเราไปร้านค้านะครับมันจะมีมาม่าขายครับ<อ>แล้วก็เมาม่ามาต้มกินเอาครับที่เนี่ย ถ้าสมมุติเราไปหาเนื้ออะไรอย่างที่ผมให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเอาไว้แก้แบบหิวแก้ขัดอย่างเงี้ยครับรเวลาเราเหิวมันก็หาอะไรแก้ขัดอเรามาเพราะว่าอาหารส่วนใหญ่ไม่ค่อยขายครับที่เนี้ยอเออจะถามว่า มาทุกวันไหมครับเนะี่ยก็อาจจะอาจจะทุกวันอยู่ค่ะเออเพรเพิ่งกลับมาก็น่าจะเล่นยาวอยู่เร็นดีดีครับดีครับมีมีคนมาจีบบ้างไหมครับตั้งแต่เล่นมาก่อนเลิกเล่นนะครับอ,อ่าอะตั้งแต่ก่อนเลิกเล่นเหรอหรืว่าะใช่ครับใช่มีค่ะมีเ,ออเพิ่งกลับมาก็มีอยู่อย่าไปสนใจเลยครับพวกแบบนั้นน่ะมัน มันหวังครับแต่ผมไม่หวังอะไรกับคุณอยากคุยไปนานๆครับแล้วก็ค่อยไปไใช่เหรอคะแล้วก็ค่อยไปแฮปปี้แอนดดิ้งทีหลังครับไอหน้าเฮี้ยที่ไหนล่อเด็กกูขอให้นิกรุมเย็ดมึงเป็นอะไรเนี่ยไอโชคชัยเนี่ยใช่ครับผมไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้นใช่เหรอคะเชื่อได้หรือเปล่าเนี่ยไปทานข้าวด้วยกันแบบอย่างนั้นก็นพอแล้วครับ แบบทำความรู้จักกันก่อนนะครับอา้าก็ดีค่ะค่อยๆแบบค่อยๆไปค่อยๆไปนี่ครับอันนี้คุเจอากำลังเขาได้เขาเข็มเลยเวนเนี่ยนั่นนะครับถ้าคุณไม่รังเกียจก็ขอลองขอขอลองคุยก่อนได้ไหมครับอา่าได้ค่ะ เออบอร์เก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับส่งข้อความมาให้หน่อยได้ไหมครับมันชื่ออะไรวะคนดูเขาชื่ออะไรนะมีค่ะมีผัวแล้วเอากูให้ไอ้ไอนี่นะนี่ให้กูให้ไอ้น้องผมไม่ได้เอาเองผมให้ไอ้ไอนี่ทิติวูสหาให้น้องมัน <S <S ใช่ไหมคะถูกไหม เก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับเอ,อ๊เก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับไอริอนใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ <S <S ชื่อตอดน,น,นะครับตอนต,ตีครับอโ,อโอเคค่ะโอ้อถ้าผมคุยกับคุณอยู่แล้วมีคนมาจีบคุณจะจะจะให้เขาคุยอยู่ไหมครับถ้าสมมติแบบเริ่มแต่วันเนี้ยครับฮ <C oughs> ัลโครับหมายถึงว่า อยากให้ตัดเลยอะเหรอไม่ใช่ครับแบบมีคนมาจีบอย่างเงี้ยก็บอกว่ามีคนคุยได้ไหมครับให้บอกไปว่ามีคนคุยแล้วอะหรอใช่ใช่ครับเอ,อ๊ยยังก็ได้ครับยังก็ได้ครับค่อยค่อยคุยกันก่อนก็ได้ครับอ๋อเนาะครับเนาะค,ค่ะอ้คนนี้ผมขอนะครับพี่มาลีทิติวุฒ ได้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 น้องได้ได้แล้วเล่นไอ,นอนรินกับไออ๋อเดี๋ยวสักพักนึงก็ไปน้อยแล้วค่ะไอรินก่บพ่ออันนี้นนคุณตอนเล่นแก๊งเหรอคะเออมาเล่นช่วยมาหาลุงครับทุกทีาาใช่ครับทุกทีผมอยู่อีกที่แต่ว่ามาเดินเล่นหาลุงครับอ,อ๋อไ่อยู่ที่นี่ประจำเหรอ ถ้ามันมีอะไรเด็ดๆดีๆก็น่าจะอยู่ยาวครับอ๋อ oh. นี่ยดูตาผมดิเราเห็นอะไรเด็ดๆดีๆยังคะเออเห็นแล้วครับอะไรเหรอคะคุณไงครับน่าจะดีน่าจะเด็ดด้วยไม่หรอกฮนะ อลีนแบบอรีนแบบเป็นคนแบบจืดชืดอ,อะไม่เป็นไรครับผมชอบกินแบบจืดชืดมแม่ทําพวกชอบทาตอนตอนผมเป็นเด็กแม่ชอบทําอันนี้ให้กินครับอ่าแกงจืดครับอ๋อแสดงว่าใจตรงกันนะครับเนี่ยออะไรจืดๆผมกินดเลยครับ ไอรินเขานางฟ้าเขาไม่เอามลงรูกเนี่ยนางฟ้าัดมมีเเหหห็บพ่อมึงอ่ะเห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 ็บหมัดแม่มึงเนี่ยไอ้มาระพจนเธอเปรีวิวพี่มาลีครับมีคนบอกพี่ว่าเท่าหัวงูอะครับทิติวฒิ โอ้คุณบอเดี๋ยวไอริมไปก่อนนะคะมาเร็วขึ้นมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะอะไรวะ นี่อย่างวะโอ้กูรอดตั้งนานหยอดไปหลายมุกผัวได้มาเธออุ้มเฮ้ยวักฟักตอนแรกนึกว่าแต่สาดโดนคารลมโอ้ยเฮียโดนหลอกโอ้เหเย้ยโหวักฟักโอ้อยย่าไปหาตันลงติ๊กต็อกนะ โอ้โหเฮี B B ้ยแม่งโดนหลอกบักฟักเลยเฮี้ยโอ้นี่แล้วกูหย่อนมุกไปไปหลายไหมโอ้โหแล้วเขาแบบระยองสาวายวายเขามีผัวกูบอกแล้วว่าเขาไม่เอาเห็บมัดเหมือนมึงหรอกเห็บมัดแม่มึงน่ะเห็บมัดพ่อมึงอ่ะเหมือนเขาอ้อมึงอ่ะไอ้ยไอ้จีราวุฒิเหมือนเขาอ้อมึงอ่ะตาพี่มาละนหนองง อเฮียเห็บมัดพ่อมึงเนียอ๋อพงพี่ว่าจะพงพาพี่พงพันไปพี่พงพันมาดีครับโอ้โหตานั่งเขินผัวเขานั่งขำไอ้ผัวเขาขำด้ยผนะัวเขาเราเขินสมนำหน้าไอหัวง,งูจริงๆไม่ได้ว่าพี่นะโอ้ยเฮียอะไรวะ แล้วมันเบิกรถยังไงเนี่ยโอ้เบิกไม่ได้ไเฮียโอ้อะไรวะไอ้เฮียกูช็อตเล่เฮียมกินอะอะไรวะไอ้เฮียเพิ่งบอกไปห้ามบอกนุ่นนี้วห้ามมีเฟรโอ้ไอเฮีย ช็อตเลยเดินหาพาวรถไม่เจอเนี่ยไอ้นนเจ้าเบิกรถตงรตงไหนวะคุณดูเบิกรถตรงไหนครับโอ้ยไอ้เ้ยโอ้โดนโดนสามีผมไม่ใช่ผัวสำรองไม่ได้เป็นอะไรก็เขาผมแค่ถามเขาเขาบอกเขาไม่มีผัว ราคาชุดจักเลยนะเฮียโอ้อะไรวะง,งงว่ะเฮียราราคาชุดเจ,เจียน,นะเฮียเขาคุยกับมึงเล่นๆใครจะเอาหน้าอย่างกระจิ้งจบกูจะรั่วจิ้งจกพ่อมึงไงหนาจิ้งจกพ่อมึงอ่ะพ่อมึงหรือเปล่าหนาะหนาะจิ้งจกหน้าสตีนเป็นไงล่ะแกงจืด อ่ะไอ้ที่นี่ล้อหลอกนะเป็นไงล่ะแกงจืดว่าแล้วที่เขาเงียบเงียบเขาขำปุ๋ยไอ้เหี้ยสัมรองคุยปั้งนานหำแข็งฟรีกูจะหลุดโอ้ไอเหี้ยเป็นได้แค่เห็บหมัดแหละปั๊กเอ้ยเห็บหมัดอ่ะรู้จักเปล่าเห็บหมัดพ่อมึงเด็ แล้วเขามามารอเล่นลา,ลามสุกทำไมวะผมไม่ได้บอลลี่ครับผมไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่ได้เอาเองผมมีคนของใจยอยู่แล้วเอองนนั้นเอาให้ทิติวุฒผมเนี่รู้ใจยอยู่แล้วครับ มาแล้วน้องโทษทีไปคัดยากันมาไปทําอะไรมาโอ้ขาพับพี่เผือกดยากันไปดีขับไปบ้านมาโทดทีเอาเลยถ้าจะโกหกกับน้องกับกับนุ่งอะเอาเลยพูดตามตรงก็ไม่มีใครว่าเลยโดนเดี่ยมีผัวดินั่นไงเฮียเราหลอกคุยกูตั้งนานที่เท้ายอมมาคุยกับเมึงแล้วัวดเดินมาเลยฮะรู้ไหมทํายังไง เธอป่ะแล้วบอกพี่ไม่มีผัวแล้วผัวเดินมานอย่างเงี้ยฮัลโหลเธอปะอย่างเงี้ยนั่นออกลูกจีบให้น้องตอแหลที่เขาคุยกับมึงเพราะเขารอผัวมารับรี่ได้ผัว มึงลองไปมึงลองไปดูย้อนหลังเอาเองถ้ายกกูงงเลยผมเสียใจกับพี่มาลีทําไมจีบไม่ติดพ่อเสียใจพี่มาลีไม่มีทักษะการจีบพี่ก็หาใครใครน้องแบบแบบเต็มคายไ่วัวเลยครับผมไม่ได้เอาเองตัวผมะไม่ได้เอาเองเลยอันนี้มันไม่ใช่เขาสเปกผมอยู่แล้วอมันไม่ใช่เขาไม่ใช่สเปคผมอยู่แล้วคนนั้นน่ะ คืออันนั้นนะผมให้น้องเขาไม่ใช่สเปคผม